Are you all my personal dreams?
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณธนีวัฒนากรค่ะ ขันลงหินนี่ก็มาจากกรุงศรีอยุธยา ก็อพยพบ้านบุเนี่ยมาจากกรุงศรีอยุธยาสมัยกรุงแตกครั้งที่สองพ.ศ. 2310 อพยพมาพร้อมกับพระเจ้าตาก ก็มาตั้งหลักแหล่งที่นี่ ก็จะเป็นชุมชนบ้านบุที่ทำขันลงหินโดยเฉพาะ ก็จะมีช่างฝีมือต่างๆ ที่อพยพมาตามพระเจ้าตากท่านมาเนี่ย ก็จะมาทำขันลงหิน ขันลงหินก็เป็นขันบุขันสำริด ซึ่งมีส่วนผสมทองแดงกับดีบุ ทองแดง 7 ส่วน ดีบุ 2 ส่วน ส่วนที่แตกส่วนหนึ่งหลอมละลายออกมาเป็นทองก้อน จากทองก้อนก็จะตีขึ้นรูปขึ้นมาเป็นรูปขัน ขั้นตอนการทำขันลงหินเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอน 1 ขั้นตอนคือการตี การตีก็คือการหลอมละลายจากส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาเป็นทองก้อนและตีขึ้นรูปเป็นรูปขัน ต่อไปก็ส่งไปขั้นตอนที่สอง ตอนที่2คือการลายการลายก็หมายถึงการที่เก็บเนื้อภาชนะซึ่งมาจากขั้นตอนแรกซึ่งจะไม่สมบูรณ์แบบก็จะมาลายให้เนื้อมันตึงเรียบ แล้วต่อไปก็ส่งไปขั้นตอนที่3คือการกรอปาก คือกรอปากให้ปากมันเรียบเสมอเพราะการตีมาครั้งแรกเนี่ยมันก็จะปากจะไม่เรียบ แล้วก็พอกรอปากเสร็จก็ส่งไปช่างกลึง ช่างกลึงก็คือการกลึงเอาเนื้อสีดำออก ก็จะเหลือเนื้อสีทองข้างในก็จะเห็นเป็นเนื้อแท้ของขันลงหิน ขั้นตอนที่5ก็คือการเก็บการแต่ง คือการเก็บตำหนิต่างๆที่มีอยู่ในขัน ขั้นตอนที่6ก็คือการขัดเงา ส่วนขั้นตอนที่6นะคะคือขั้นตอนสุดท้ายเนื้อขันลงหินก็จะไม่เงาแต่สมัยปัจจุบันนี้ก็จะใช้ยาเงาขัดเพื่อให้เกิดความเงางาม ชุมชนบ้านบุเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ซอยจรัญ32แขวงเขตบางกอกน้อยเข้ามาในชุมชนในซอยจรัญ32หลังเขตบางกอกน้อยเก่าอะค่ะ ก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ตลอดเวลาค่ะ เบอร์โทรก็สามารถติดต่อได้ที่ 0952548698